สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ ทางมันเริ่มคับแคบครับ วันนี้ก็เลยต้องเอาขุมทรัพย์ออกก่อน จังหวะดวงละดวงดีฮะ เมื่อวานนี้ว่าเมื่อไหร่จะได้ถึงคิวเอาขุมทรัพย์ออก เพราะว่า รถหกล้อมีที่กลับลำน้อยฮะ ไม่กว้าง จำเป็นที่จะต้องเอาลูกรังออกก่อนเพื่อว่าจะให้พื้นที่มันกว้างขึ้นครับ ตื่นเช้ามานี่มีคนสั่งลูกรังฮะ บอกว่ามีเท่าไหร่เอาหมดเลย โอ้ดวงดีแต่เช้าวันนี้บุญรอด ต้อนรับตรุษจีนหรือเปล่า อ่ะพอเอาออกแล้วพื้นที่ก็กว้างขึ้นนะหกล้อก็ ไม่ต้องไปกลับลำถอยมาทีละท่อท่อท่อฮะ อีกสักหน่อยก็ลงมาได้เลยฮะนี่ ตรงนี้เสียเตยเอาออกหมดแล้วนะ เหลือเฉพาะตรงนู้นแล้วบนเนินนั่นเหลืออีกหน่อยหนึ่ง นี่เริ่มเกียร์ปรับแล้วครับ หลังจากเอาขุมทรัพย์ออกตรงนี้แล้ว ปรับเกียร์แล้ว เดี๋ยวก็จะไปเอาตรงนู้นต่อ นี่ ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบ เที่ยวครับ แหมทำไมมาสั่งช้าจัง เขาเอาไปเท เอาไปสต็อกครับเพื่อว่าทำถนน ดินนี่แหละแล้วก็เอาลูกรัง โรยหน้าครับปรับเอาดินดานลงก่อนแล้วก็เอาลูกรังครับเลยมาสั่งสั่งลูกรังครับ บอกมีเท่าไหร่เอาหมดแหมน่าจะมีสักร้อยเที่ยวเนาะ หมดแน่ๆนะครับวันนี้ขุมทรัพย์ บ่อลูกนี้ น่าจะหมดแน่ ตอนนี้เสียเต้ยกำลังปรับครับ ปรับให้หกล้อดั้มนี่ สามารถมาวนอยู่นี่ได้เลยครับ เดินหน้ามาแล้วถอยหลังมาได้เลยเมื่อวานนี้ถ้าดูคลิปจะรู้เลยว่า ต้องเอามาทีละท่อทีละท่อทีละท่อนะถอยมาทีละท่อครับ โอ้โหดูซะ ปรับสเลียบบงเลยฮะเดเตอร์ นี่ ปรับไว้ให้สำหรับหกล้อได้ กลับลำรถได้อะไรได้ครับสเลียบเลยฮะ อ่ะ ปรับสเลียบบงเลยฮะทีนี้ก็ เดินหน้ามา ข้างหน้าได้แล้วก็ถอยหลังไปเอาได้สบายเลยครับวันนี้ ทีนี้สบายแล้วพื้นที่ได้ มีที่กลับลำรถหกล้อกว้างขึ้นแล้วฮะอ่า วันนี้เอาให้หมดเลยนะขุมทรัพย์ครับ ให้เหลือแต่ดินดานนะนี่ บ่อลูกนี้ถ้าพูดกันจริงๆนี่ก็ เหลือไม่กี่ร้อยเที่ยวก็จะหมดแล้วนะ โอ้โห เข้าออกเข้าออกบ่อนี้ไม่รู้กี่รอบครับ นี่ใกล้จะหมดอีกบ่อแล้ว เดินมาตักขุมทรัพย์ต่อครับ ทีนี้ก็จะสบายแล้ว โซนนี้ ลูกรังนี่เยอะจริงๆนะ พื้นแผ่นนี้ตรงเนี้ยพื้นตรงเนี้ย เยอะจริงๆครับ แล้วก็เป็นลูกรังที่สวยด้วยเม็ดเล็กๆด้วยฮะ นี่ดูความหนานี่ความหนาของ ชั้นลูกรังเนี่ยเป็นเมตรเลยนะถ้าดูอย่างนี้เห็นเลย เป็นเมตรเลยนะ อ่ะพร้อมแล้วครับโอ้ ให้หกล้อลงไปข้างล่างเลยเลยเสียเต้ย <laughs> อ่ะดีเหมือนกันครับ นี่หย่อนอย่างนี้เลยลงไปข้างล่างเลยฮะ อีกคันหนึ่งก็เดินหน้ามาเลยเดินหน้ามากลับลำตรงนี้ก็ได้ฮะนี่นี่ ก็ให้หกล้ออยู่ข้างล่างเลยฮะโอ้โหอย่างนี้สบายเลย นี่ <laughs> แต่ขึ้นก็ไม่ขึ้นก็สบายอยู่แล้วครับหกล้อดั้มแทงทางแข็งอย่างนี้ นี่หกล้อดั้มก็เริ่มทยอยกันมาแล้ว นี่เขามีที่กลับลำรถให้เรียบร้อยแล้วลงมากันเลยฮะ อืม นี่ฮะกว้างเลยฮะ เข้ามาจอดรอกันเลยฮะไม่เหมือนเมื่อวานนะเมื่อวานนี่ต้อง ถอยมา จอดทีละท่อทีละท่อครับกว่าจะลงถอยลงมาเอาดินได้ วันนี้ปรับกว้างแล้วนี่ มาจอดรอเลยนี่ฮะ อ่ะเต็มแล้วครับน้องนัด ทางไม่มีปัญหาครับไม่ยุบแข็งโป๊ก เหลืออีกไม่เท่าไหร่นะบ่อลูกนี้ฮะดินนะ น่าจะอยู่ประมาณอีกสักสามร้อยเที่ยวก็น่าจะหมดแล้ว ดินบ่อนี้ บ่อขุมทรัพย์ ช่วงนี้ผมก็ ไปเจอมาอีกที่หนึ่ง ที่ที่ว่าเสียเต้ยหาปลาไหลอ่ะนั่นก็ขุมทรัพย์เหมือนกันฮะ เริ่มเอาไปทยอยบ้านแล้ว ตอนนี้ที่บ้านก็ มีลูกรังเกือบประมาณร้อยกว่ารถแล้วนะ เนี่ยฤดูกาลนี้เจอที่ไหนก็จะเอาไปสต็อกอยู่บ้านฮะ เป็นอะไรที่ขายดีมากเลยช่วงหน้าฝนนะ บางเจ้านี่จะตักผสมดินกันไปเยอะนะ แต่ของบุญรอดนี่คัดเน้นๆนะอาจจะมีผสมนิดๆหน่อยๆเป็นธรรมดาฮะ อ่ะลงกันมาแล้วครับไม่ต้องไปจอดรอกันนะฮะนี่ เริ่มทยอยลงมากัน ก็น่าจะเหลืออีกประมาณสัก สิบกว่าเที่ยวเลยแหละขุมทรัพย์ครับ ก็น่าจะหมด หนาเป็นเมตรเลยนะ ชั้นของลูกรังเนี่ยฮะ เออ อ่ะโรยให้เลย ยืนตักอย่างนี้มองเห็นหมดเลยครับว่า เต็มไหมเต็มหน้าเต็มหลังไหม ถ้าหกล้อดำถอยมาข้างหลังนี่ คนขับจะมองไม่ค่อยเห็นข้างหน้านะ ว่าข้างหน้ามันเต็มไหมแต่ถ้าตักอย่างนี้มองเห็นหมดเลย อ่ะอาจารย์เวียงคิวต่อไป ปล่อยลงมาเลยฮะไม่หล่นบ่อแน่นอนครับมีดินค้ำไว้หน่อยหนึ่ง อืม เอสบายเลยฮะ ไม่เสียเวลาแล้ว นี่วันนี้ได้เปิดขุมทรัพย์ออกนี่มีที่กลับรถสบายๆแล้วครับทีนี้ อ่ะใส่อีกสักบุงกีหนึ่งฮะ อีกบุงกีหนึ่งข้างหน้าก็น่าจะเต็มแล้ว มันแล้วแต่โซนนะครับแถวบ้านผม เรื่องราคาลูกรังนี่ ถ้าแถวนี้ จะขายอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยฮะ แต่ถ้าเลยจากนี่ไปประมาณสักห้ากิโลนะ เฉพาะไปซื้อลูกรังเขานะเที่ยวละสี่ร้อย ไม่รวมค่าแมคโครค่าหกล้อวิ่งนะเขาขายฮะขายเที่ยวละสี่ร้อยเลยนะ มันแล้วแต่โซนครับ แพงเหมือนกันเลยนะผมก็เลยชื่อ ตั้งลูกรังว่าขุมทรัพย์ครับเปิดบ่อไหนนะ รวยบ่อนั่นแหละ ถ้ามีเยอะก็รวยเยอะมีน้อยก็รวยน้อยฮะ ถ้าได้เปิดเจอนะตรงไหนมีลูกรังฮะ ปีนี้บุญรอดเจอ ไปสองที่แล้วนะ สามที่ดิแต่อีกที่หนึ่งไม่ค่อยสวยเม็ดใหญ่ แต่จะมีอยู่สองที่ที่เม็ดสวยๆฮะเล็กๆแบบนี้ฮะ โอ้ไม่กล้าปล่อยเบรก ยังเหยียบเบรกคาไว้เลยบักตอซูโม่นี่ อ่ะเต็มแล้วครับเต็มแล้ว ให้ดูสภาพบ่ออีกรอบนะครับ จบไปแล้วดีๆนะ กลัวว่าจะไม่มีน้ำใช้ ให้ให้มันหมดหมดปีหนึ่งฮะเนี่ย เอาไปเถอะใช้ไปเถอะครับทีเนี้ย ปีหนึ่งหมดก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับบ่อใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีม สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ